ความธรรมดาธรรมดา
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ความธรรมดาเป็นสิ่งที่เราอาจจะหลงลืม เพราะมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ให้มองเห็นความธรรมดาในทุกสิ่ง เป็นเรื่องธรรมดาหรือไม่ ที่หากเราทานแต่ของไม่มีประโยชน์ ไม่ออกกำลังกาย ไม่พักผ่อน แล้วสุดท้ายสุขภาพของเราจะไม่ดีนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาหรือไม่ที่เราไม่ขยันทำมาหากิน ไม่เก็บออม มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ สุดท้ายแล้วเราจะยากจนค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาหรือไม่ที่หากเราพบเพื่อนดีแล้วเราไม่คบ พบครูดีแล้วไม่เรียน โอกาสดีแต่ไม่คว้าไว้ สุดท้ายชีวิตเราจะวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆค่ะ พบหลายคนที่มักตั้งคำถามกับชีวิตว่า ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงต้องเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ทำไมเราถึงต้องเจอกับคนแบบนี้ ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จเสียที คำถามว่าทำไม ทำไม แบบไม่ได้สืบหาคำตอบเหล่านี้ ทำให้บางคนคร่ำครวญฟูมฟาย จนชีวิตไม่มีความสุข และสุดท้ายก็หาคำตอบไม่ได้อยู่ดีค่ะ สิ่งที่ท้าทายที่สุดในชีวิตอย่างหนึ่งก็คือ มองให้เห็นความธรรมดาในทุกสิ่ง อาจกล่าวได้ว่า ไม่มีสักอย่างที่เกิดขึ้นกับเราโดยไม่สมควรจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะทุกสิ่งล้วนเกิดตามเงื่อนไข ปัจจัยที่ทำให้มันเกิด ไม่ได้เกิดขึ้นตามใจเรานะคะ หากไม่มีปัจจัยเงื่อนไขสมควรให้มันเกิด ต่อให้เราคร่ำครวญฟูมฟายแค่ไหน มันก็จะไม่เกิดค่ะ ในทางกลับกันนะคะ หากปัจจัยเงื่อนไขที่สมควรเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์แล้ว ต่อให้ฟ้าถล่มดินทลาย มันก็เกิดขึ้นอยู่ การมองเห็นความธรรมดาของการเกิดขึ้น การดับไปของทุกสิ่ง ช่วยให้เรา จิตใจของเราสงบ มั่นคง และพร้อมจะรับมือกับสถานการณ์ค่ะ แต่หากเรามองไม่ทะลุถึงความธรรมดา เฝ้าคร่ำครวญฟูมฟาย สภาพจิตใจของเราตอนนั้น ย่อมไม่เหมาะจะตัดสินใจ รับมือสถานการณ์ใดๆได้เลยนะคะ หันมามองทุกสิ่งให้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพียงสร้างปัจจัย เงื่อนไข ในสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นอย่างมีสติ เมื่อทำสิ่งที่สมควรทำแล้ว สิ่งที่สมควรจะเกิดขึ้นจะเกิดเองค่ะ ไม่ว่าที่ผ่านมาชีวิตเราจะได้ดังใจหรือไม่ก็ตามนะคะ ความธรรมดาธรรมดาคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ถ้ามันหายไปเราจะคิดถึงเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast